รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกคน กลับมาพบกับเจสสิก้าคนสวยอีกแล้วนะคะ ได้ข่าวว่าโรงเรียนเนี้ย มีตัวแม่อยู่สองนาง ระวังตัวไว้ให้ดีนะคะ แม่พิมพ์ แม่ไวโอลิน เพราะเจสสิก้าคนนี้ จะมาแย่งตำแหน่งควีนของปีนี้เอง
เอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็คือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกข์ทนพิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน
เฮ้ยฟังภาษาคนกันไม่รู้เรื่องหรือยังไงเนี่ยบอกว่าไม่ให้ใส่น้ำตาลก็ดันใส่น้ำเชื่อมโง่จริงเลย เธอคงจะเป็นลูกครูอารีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ผอ.นี่ก็อีกคนหนึ่งนะเนี่ยที่ฟังภาษาคนไม่ค่อยจะรู้เรื่องบอกให้รับเด็กม.4 ก็ดันมารับเด็กม.5 และเด็กที่ไหนมันจะมาสมัครเข้ากลางเทอม เฮ้ยแล้วก็ไอตัวแบบแผนที่จะมาพัฒนาโรงเรียนโดยการเอาเด็กผู้ชายมารวมกับเด็กผู้หญิงล้วนเนี่ย เฮ้ยคิดได้ยังไงประสาทจริงๆเลย เฮ้ย อ้าวเธอเนี่ย ถ้าจะไปเติมน้ำเนี่ยนะเติมดีๆอย่าให้มันหกเพราะฉันไม่ชอบเดินเหยียบเพราะมันจะเฉอะแฉะและมันจะทำให้พื้นเนี่ยสกปรกดำแล้วก็อย่าให้ผู้ปกครองมาว่าได้นะว่าทำให้โรงเรียนสกปรกเข้าใจไหม นี่ทางโน้น
มาใหม่เหรอ สิวขึ้นหน้าผากแน่ อันนี้ไว้ใช้แต้มสิวให้หายอักเสบนะ ส่วนอันเนี้ยไปแต้มรอยด่างดำ
พี่ไวโอลีนคะ ถ้าอยากทาปากเซ็กซี่เหมือนพี่อะต้องทำยังไงอะคะ
มานี่ เดี๋ยวพี่ช่วยนะ
ถ้าอยากเซ็กซี่ต้องแซสซี่นะคะ สีชัดติดทนนาน
เอาอีกแล้ว แก๊งแม่ค้าขายเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางแบบเนี้ยแกเอามาอัปเกรดขายหรือไง ดูนี่ สิวฉันขึ้นเต็มหน้าเลยเนี่ย โชคดีนะ ที่ได้เจลแต้มสิวของพี่พิมพ์เลยทำให้หน้าหนูกลับมาใสเหมือนเดิมอะค่ะ
แกจะเจอทำไมอ่ะเพราะฉันคุณสำอางตัวเองเลยเหรอ
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่ใช้รูปถ่ายรูปเดียวกัน มาทำเป็น before after ของดีอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเยอะแยะหรอก
สิวหนูขึ้นจริงๆนะคะ แต่ว่า ตอนนั้นหนูไม่ได้ถ่ายรูปไว้ หนูก็เลยเอารูปนี้ขึ้นมาทำ
ฮัลโหล ไม่มีหลักฐานแบบนี้เขาหาว่าหมิ่นประมาท ที่บ้านไวโอลินฟ้องน้องได้นะคะ
ปัญหาเขามีกันทุกคนแหละค่ะ อย่างเจลดาวเรืองเนี่ย เขาก็มีบ้าง แต่ที่สำคัญนะ ปัญหาเขามีไว้ให้แก้กับลูกค้า ไม่ใช่ประจานจับผิดลูกค้าตัวเอง ลูกค้าเขาจะทำอะไร ลูกค้าก็คือลูกค้า ไม่ใช่จำอวดที่เอาไว้แกล้งกัน ชัดไหมคะ คุณแม่ค้าออนไลน์
ชัดเลยค่ะ การป้ายสีกับปัญหาของลูกค้าเนี่ย มันคนละเรื่องกันนะคะ แยกแยะปัญหายังไม่ออก จะมาแก้ปัญหาได้ยังไงคะ คุณนักแก้ปัญหา
ไหน ขอดูหน้าหน่อยสิว่าเป็นสิวตรงไหนอะ
เนี่ยค่ะ เต็มเลยนี่ด้วย
ลองมาใช้ของพิมพ์ดูไหมของเขาดีจริงนะ
รับรองหายชัวร์ จริงเหรอคะ
อันนี้เจลแต้มสิวดาวเรือง พี่ให้ฟรีจ้ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ดอก เอ๊ะ ดอกอะไรนะ
ดาวเรือง
อ๋อเหรอ ดอกดาวเรืองนึกว่าดอกพิมพ์ อ๋อ ไม่ใช่นี่นั่นมันชื่อแกไม่ชื่อสินค้า
ขอบคุณนะคะโอที่จำชื่อได้อ่ะ ดีกว่าพวกสมองน้อย เรียนแบบฝรั่งขี้ก๋อยอ่ะ เอ๊ะเรามาลองเรียนภาษาไทยกันดูไหม <laughs> อยู่อะไรนะที่อีไวโอลินมันชอบอ่ะ มีใครรู้ไหมคะ ไม่น่ามีแน่เลยอ่ะ ก็ยูไวโอลินให้ควายเด็ด งงอะดิ <laughs> ก็จุดจุดจุดไวโอลินให้ควายดูไงทำไมอ่ะ
เฮ้ย